สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube เมืองตะลุงผักสดฮะ อาทีมงานนะครับรถเมืองตะลุงผักสดเข้ามาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ อ่าจะไล่นะฮะ อ่าแก้เชือกนะครับ แก้เชือกแก้ผ้า อ่าที่อ่ารถวินมาถึงประมาณ นะครับ ลงของก็น่าจะประมาณชั่วโมงหรือ ประมาณอ่าไม่ถึงชั่วโมง นะครับอ่าสำหรับทีมงานอ่าช่วงนี้ภาคนี้นะอ่ารถเข้ามาไวมากนะครับ อ่ารถเข้ามาไวมากนะครับ ก็จะลงของเสร็จก่อนอ่าประมาณหนึ่งคัน หรือว่าสองคันก่อนที่อ่าชุดเปลี่ยนกะจะมาเปลี่ยนนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็จะอ่ามี อ่าทีมงานที่ อ่า จะต้องอ่าแก้เชือก เอามือคันแน่ตีนะ เลี้ยวเลี้ยว เออในออยออยเราเปียกกันนะออยซีเส้นเปียกกันนะ
ครับดูคนนี้ที่จอดรถ
บาทออยซีเส้นเปียกกันนะเลยเนอะนี่มากลางนี่เลยล้อล้อหลัง เลี้ยว เลี้ยว เลยเลย ไปยาวไป อ๋อขึ้นล้อยาวมาตรงมา ขึ้นขึ้นขึ้น ซ้ายซ้าย พอพอพอ พอ นี่ฮะ อ่า อันนี้ก็จะ เตรียมตัวนะครับแก้เชือกนะแล้วก็ลงของตรงนี้นะตรงนี้เราก็เว้นตามที่ คุยกันอยู่นะครับเว้นนิดหนึ่งนะเพื่ออ่าจะมีทางเดินเข้าเดินออกใน โรงแรมนะครับโรงแรมกรุงศรีนะครับ ช่วงนี้นี่ช่วงนี้นี่ทำไมรถแต่ละคันมาแต่ แต่วันมากเลยออกเร็วอ่ะ เร็วทางมันโล่งเกินไป
นี่ไม่ได้นอนแล้ว ไม่ได้นอน
แต่ละคันนี่โอ้
ไม่ได้จอดนอน
เออ
มืดพิซซ่าโมปูนโมงเจียง รถคันนู้น
อาตีมันเด้งรถเข้าอาตีอ่ะ
อืม
เอาคันนู้น
โอ้
มันไม่ใช่คือสองคันมันเก็บได้แต่เช้า
อ๋อ
อืมถ้าถ้าของมันเก็บได้แต่เช้าก็มาแต่เช้า
ครับ
พิซซ่าพิซซ่าที่ไม่ได้เลยจำต้องมาทำโมงประมาณโมง
ครับ
มาถึงสี่โมงสิบนาที พิซซ่ามาถึงสี่โมงสิบนาที แต่โอ้โมอย่างลื่นเลย
อืม ก็ดีแล้วครับที่มาแบบนี้เราจะได้ลงของเสร็จไวไอ้นี่ฝากไอ้เอ็มร้อยให้หน่อย
ก็ดี
เกี่ยครับ
อันเดียวมัน ยี่สิบบาทก็ได้อันเดียวเลย
ไม่โมงสมัยนั้น
ฟาดเก้าสิบ
เนี่ย
วันครับ ในวันจูโรงงานอยู่เลย
ด้วยแต่แต่ครับ เออ
<laughs>
มันอยู่ที่คนสั่งของครับบางทีก็สั่งช้าครับ ชื่อบอก
อันไหน
ไอ้ใบขึ้นช่าย
ไม่เห็นพี่ ไม่เห็นครับ
อยู่คันที่สามนะคันที่สามมันอยู่
ใบกุยช่าย
ไม่ใช่มันเคยที่วัน
ใบกุยช่ายมี
ไอ้เมื่อวันก่อนครับ
เออแต่วันก่อนไม่มีแต่ยมไม้เมี่ยน
ไม่มีวันหาบากันหายน
วันก่อนอ่ะ
วันก่อนไม่มีเด้
บากันหายนนี่ คันหนึ่งคันสองคันหนึ่งพี่เนาะ
แต่ยกไม้เมี่ยนหน่อย
คันคันคันสองมันเคย
วันก่อนมันมาสิบโลเด้ที่ว่าหายอ่ะ
คิดดูคิดดูขมุวะยี่
ไม่มีไม่ได้ฝากข้างหน้าคน
อืม
ไม่หรอ
เรียงมันไว้ข้างบน
มันเด้งว่ะร่วมเคยเนี่ยละเคยเลย
เออน้ำเนี่ยรั่วหลัง
แล้วไอ้คันคันที่สามมันไม่เป็นตะลนเนาะเพราะของมันไม่เลยพอ
แต่ใน เมียนเมียนแต่พลิกโน่น คันที่สาม
เออมันเอาเรื่องเส้นมัน
แต่มันเรียนนะ
ให้ว่ามือบอลหยิบไปวะ
เออน้ำเนี่ยรั่วหลังเออถ้าถ้า
ไม่ได้รู้อะไร แต่ในแต่ในเนี่ยจอดว่าถ้าเคยหาใบวิชาคือเชื่อไม่ละเคย
ดะ
เออเราได้เหรอ
โอ้ยอยากใช้ดำมาตู้อ่ะนาย
แต่ใน เรียนเรียนอะไรเคยข้าวเรียน
นาโอ้ย ของ ของเป็นสิบโลมาหายคุณค่ายมึงเอาไปขายบอก
นี่ครับ
มึงเอาไปไหน
ไม่ได้เอาไปแน่
ฮะมึงเอาไปไหนฮะ
มี
เรียนเทลงมาทักโมเด
เก็บปั๊บเติมเลย
อ่ะดึง
ของ
เจ็บจุงเจ็บมุม
เดี๋ยว มาวันนี้สมมูลเมื่อยนาย
เอาเรือได้เรือเรือ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็รอชมว่าตอนลงของจะเยอะแค่ไหนฮะสวัสดีครับ